มาเลี้ยงวัวเหรอคะ
ฮะ
เลี้ยงวัวเหรอ
ครับผม
นะ
ครับเนี่ย
อันนี้ควายด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่นี่โอ้โห
อ๋อ ประมาณกี่ตัวเนี่ย
ฮะ
ประมาณกี่ตัว
โอ้โหเกือบเกือบร้อยตัวเลยครับเนี่ย
เหรอ
ใช่เนี่ย อืม
ตัวผู้ตัวเมียเยอะไหมเนี่ย
เยอะเยอะเลยเนี่ย
นะ โอ้เห็นมีควายเผือกด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เนี่ย
อืม
ตัวหลายแสนเลยนะเนี่ย
อ่าแพงเลยแหละเนี่ย
สวยนะเนี่ย
ใช่
โอ้ อืม
อืม
แล้ววัวตัวเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหตัวละสองหมื่นเลยนะ
ตัวละสองหมื่นแล้ว
เออหมื่นห้าสองหมื่นเลยนะ
โอ้ตีไปนี่ตั้งหลาย
อืม
หลายเกือบล้านเลยเนี่ยเป็นล้านอะ
อืมไม่ธรรมดา
เฉพาะวัวอันนี้ควายอีกอ่ะโอ้ควายตั้งหลายตัวดูดูดู
อืม ไว้ก็โอ้โหอ้วนๆหน่อยก็สองหมื่นขึ้นนะ
โอ้โห
อ่า
อืมดูพื้นที่สิ โอ้กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ
อืม
อ๋อ
เออ นี่ไปทำธุระก่อน
พี่จะไปไหนอ่ะ จะไปไหนเอาพี่จะไปไหน
ใจเที่ยวยา
เอาโธ่นี่ว่ามันเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ไม่ใช่ของผมผมไม่ได้
โอ้ตายตายแล้ว
ไปก่อน
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี้ไม่ได้ตังค์กินข้าว
ค่ะค่ะ
เก็บยาให้เขากัน
อ่ะไปไปไป